สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาดูเพื่อนของน้องวันพ่อนะครับ ตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกับที่มีคนเรียกกันว่าน้องจิตลิดหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่น้องวันพ่อนะครับ น้องวันพ่อที่เรานำเสนอไปนั้น จะอยู่กับอีกโขงหนึ่ง เราพยายามมาไล่ดูภาพที่มีช้างตัวเล็กๆนะครับ ก็เข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นลูกช้างที่คลอดใกล้เคียงกับน้องวันพ่อนะครับ พฤติกรรมของสัตว์ป่าในการมีลูกก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับมีช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เราจะเห็นชัดเจนที่พวกนกวางไข่นะครับ เขาจะวางไข่ในช่วงเดียวกัน เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะมีโอกาสที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ช้างป่าก็เหมือนกัน เขาจะตกลูกช่วงเวลาเดียวกัน ก็พฤติกรรมการเลี้ยงลูกก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ฮะ เราจะเห็นว่าเพื่อนของน้องวันพ่อจะมีญาติค่อนข้างจะเยอะฮะ แต่น้องวันพ่ออยู่กันแค่ น้องวันพ่อแม่ป้าใจร้ายกับพี่ชายใจดีเท่านั้นฮะ ส่วนเพื่อนของน้องวันพ่อเห็นไหมฮะ ญาติพี่น้องเต็มเลยฮะ แค่นั้นยังไม่พอฮะ ยังมีเพื่อนวัยเดียวกันที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ เราพยายามซูมให้ดูฮะ แต่มองไม่ค่อยเห็นฮะ ก็เห็นนิดนึง อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่ามีตัวตนจริงฮะ เราไม่สามารถที่จะดูหน้าตาชัดๆได้ เพราะช้างป่าเขามีพฤติกรรมในการเลี้ยงลูกลักษณะแบบนี้ฮะ ประคับประหงม ประเภทยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมฮะ กลัวแต่ว่าแม่จะเหยียบลูกเสียเองนะฮะ เราจะเห็นเต้าของช้างทางขวามือชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเต้าที่ให้นมบุตรนะครับ นี่คือเต้านมช้างฮะ ส่วนตัวลูกสองตัวอยู่ข้างในของกลุ่มนะครับ การที่เราจะถ่ายภาพให้ได้มานี่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะเขาแทบไม่ออกมาข้างนอกเลยนะฮะ เราดูภาพไกลๆจะเห็นชัดเจนฮะว่าในการดูแลลูกของเขา ก็จะป้องกันลูกไว้แบบนี้ฮะ แทบจะไม่ให้ลูกห่างตัวเลยฮะ เราพยายามโฟกัสแล้วโฟกัสอีก เพื่อให้ได้ลูกของช้างป่านะฮะ เราก็ได้ภาพมาดีที่สุดประมาณนี้ฮะ ยังดีที่เราได้ภาพนะครับ สองตัวนี้คือเพื่อนของน้องวันพ่อนะครับ เขาน่าจะได้รู้จักกันแล้วฮะ เพราะก่อนหน้านี้เขามีการรวมโขง มีการปฐมนิเทศ แล้วก็มีการพบปะของผู้ปกครองนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอเรื่องราวของเจ้าตัวเล็กในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ